อันไหนเรายกตัวอย่างละคำหนึ่งที่เราเรียนรู้มาแบบภาษาใต้
ประโยค ว่าโพรก
พูดก็ไม่ชัดขยันพูดซะด้วยไอ้สัส
โถไก่ตาย พูดใจได้เลยเชื่อ
เอาเดี๋ยว
อ๋อกลางเหรอกลางเหรอ
พอให้แปลเป็นภาษากลางแล้วนิมาไงเนี่ย
ก็ถือว่าถูกยังไงอ่ะ
อ่ะถ้ามีน้ำให้น้องหน่อยเนี่ยกูมั่นใจมากเพราะว่ามีนุ้ยนุ้ยคือน้องนุ้ยไม่ใช่น้องเหรอ
ได้เหมือนกัน
คะแนนเฮ้ยกรรมการกูไม่เล่นแล้วนะเกมอ่ะวันหลังอ่ะถ้าให้คะแนนแบบเนี้ย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับเรา3คนอีกแล้วมาแบบงงๆเราถูกบังคับมาให้เล่นมินิเกม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทีเขาเรียกมา
เต็มใจครับคุณพูดอย่างนี้เขาน้อยใจแล้วเต็มใจมาเล่น
เดี๋ยวก็รู้ว่าตอนเล่นอ่ะเต็มใจเล่นหรือเปล่า
ถูกต้อง
<laughs> วันนี้เราอยู่กันในเกมอะไร เป็นมินิเกม
เขาบอกว่าวุ้นแปลภาษา
วุ้นแปลภาษา
ไอเราก็เตรียมใจภาษาอังกฤษมาแน่โอ้โหอย่างช่ำ เดี๋ยวรู้ว่าเป็นวันนี้เราอยู่กับภาษาอะไร
ภาษาอะไรสรุป
ก็คือ ใครสามารถเดาได้ว่าประโยคนี้หมายความว่าอย่างไรพี่สามารถเขียนได้เลยแล้วเดี๋ยวใคร
เอามา คือมาเป็นประโยคด้วยนะ
ใช่มาเป็นประโยค
มาเป็นคำก็ว่าตึงแล้ว
อ๋อ
อันไหนเรายกตัวอย่างละคำหนึ่งที่เราเรียนรู้มาแบบภาษาใต้
มาเป็นประโยค ว่าโพรก
แปลว่า
ไม่รู้ไม่มีเขาบอกไม่มี
อะไร ไม่เรียนรู้มาจากไหนวะ
นี่แต่ผมได้แล้วภาษาใต้
แต่
อะไรก็ตาม
ที่ลงท้ายด้วย
ลงท้ายด้วยนี้
นี้
ได้หมด
เป็นได้หมดเลย
สวัสดีครับนี้
นะอ่ะ
พร้อมละ
พร้อมละ
เปิดคำแรกเลยค่ะ
ประโยคที่หนึ่ง เหนื่อยข้าวอีตายแล้วนี่ต่อได้ได้กินข้าวนี่
พูดก็ไม่ชัดขยันพูดซะด้วยไอ้สัส
อ่ะ อันนี้มั่นใจในคำตอบไหมคะ
มั่นใจมากอันเนี้ย
มั่นใจครับ
มั่นใจครับ
อ่ะโชว์ได้เลยค่ะ
หิวข้าวจะตายแล้วนี่เมื่อไหร่จะได้กินข้าวนี่
เฮ้ย
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่ป่ะ3คน
เหมือนกันปะ
ถูกหมดเลยถูกเป๊ะเลย
พอให้แปลเป็นภาษากลางแล้วนิมาไงเนี่ย
ก็ถือว่าถูกยังไงอ่ะ
อ่ะถ้ามีนี้แปลว่าเป็นภาษากลางไหมเป็นภาษาใต้
นี่ ภาษาใต้
ไม่เกี่ยวประโยคมันได้
กลาง มีนี้
โอเค ไอ้นี้คือถือว่าเราก็เป็นเราอาจจะเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าลูกครึ่งใต้อะไรอย่างงี้
ลูกครึ่งใต้
ข้อที่สองกันค่ะ
ประโยคที่สอง ขี้ยกอีตายแรงไล่เจือใจได้บ่ส่วน
เฮ้ยเปิดเสียงหน่อยได้ปะเสียงไม่ได้ชัดไม่ได้ค่อยได้ยินเลย
อ่ะเดี๋ยวขออีกรอบ
รู้เลยอยู่กับมันมานานก็รู้ดิเป๊ะพี่อะ
เรียบร้อย
เขียนก่อนเขียนดัง
เอา พี่อาร์ตโอเคยัง
ยัง
หนึ่งสองสาม
เอาพี่บอมพูดว่าอะไรเอ้ยเขียนว่าอะไร
เออ พูดอะไร
โกหกให้ตายพูดไปก็เชื่อไม่ได้พวกนายอ่ะเออ
พี่อาร์ตอะ
โกหกให้ตาย พูดใจได้
เอา
อะไรพูดกลาง
เลยเชื่อ อ๋อกลางเหรอกลางเหรอ
เดี๋ยว
กลาง
โกหกชิบหายพูดใช้ได้เลยเชื่อ
ของผมเชื่อให้ตายสิไว้ใจไม่ได้เลย
อ่า
ครับ
เฉลยนะครับ
อะไรเลย
โกหกชิบหายพูดอะไรเชื่อไม่ได้เลยพวกนายอ่ะ
เฮ้ยรู้เลยอยู่กับมันมานานก็รู้ดิเป๊ะพี่อ่ะ
เรียบร้อย ไม่บอมถูก
เฮ้ยโกหกชิบหาย
ผมถูกนะ
ใช่
เออพี่บอมถูก
อ่า
แต่ว่ามันไม่ได้ถูกเป๊ะๆเท่ากับว่า
ไม่โกหกให้ตาย
คะแนนเป็นไง
แล้วข้างหลังข้างหลังเลย
ตอนนี้พี่บอมได้1 คะแนน
เขา พูดว่าอะไรพวกอะไรนะ
โบซู
โบซุ
โอซูตามัน
ไอ้นี่เออโบซุตามาน
ยึดยักยึดยัก
สรุปคะแนนก่อนนะ
อ่าสรุป
พี่บอม1คะแนนพี่อาร์ต1คะแนนข้อนี้พี่เฟรม0
มึงควรได้ 0.5 ได้โกหกชิบหายเนี่ยคำเดียวเนี่ย
เอออันเนี้ยผมว่านานมันหนึ่งคะแนนไม่ได้นะโกงที่หายอ่ะ
เออ
แต่ว่าเป๊ะเลยไงโกหกชิบหายอ่ะ
เดี๋ยวเราไปกันข้อต่อไปเลยค่ะ
แต่ฟังยากนะเอาจริง
ข้อที่ 3
ยาก
ฟังยาก
ประโยคที่สาม ลบเล่นมามาไม้น้ำตะแก้วเอาให้หน่วยดีตา
อ่า ได้ละ
อ่ะเดี๋ยวรอพี่เฟรมแป๊บหนึ่งโอเค นะคะให้สัญญาณตรงมา หนึ่งสองสามเอาเปิด
เอาเฟรมมาอะไร
วิ่งเหนื่อยมากขอน้ำสักแก้วให้หายเหนื่อย
เอาพี่อาร์ตอะไร
ของผมขึ้นรถมาขอดื่มน้ำสักแก้วเอาให้หน่อยสิล่ะ
หลบล่มมาขอน้ำสักแก้วขอน้ำให้น้องหน่อยน้ำให้น้องหน่อยเนี่ยกูมั่นใจมากเพราะว่ามีนุ้ยนุ้ยคือน้อง
เอาเหรอ
เออ
เอามากันเลย
กันเลยนะครับกลับบ้านมาไม่มีน้ำสักแก้วเหรอเอาน้ำให้ผมหน่อย
นุ้ยไม่ใช่น้องเหรอ
ได้เหมือนกันแทนตัวเองไง
อ๋อนุ้ยนุ้ยนุ้ยคือแทนว่าน้องก็ได้อ่า
อ่าแล้วใครไม่มีใครได้ฮะ
อ่ะ ข้อนี้แคนให้คะแนนหนึ่งข้อหนึ่งคะแนนทุกคนเพราะว่ามีขอน้ำสักแก้ว
อ่า
ให้ทุกคนเลยก็แปลว่าทุกคนจะได้ 1คะแนน
อ๋อ แต่กูก็คิดว่าแบบล่มลื่นอะไรอย่างเงี้ยเออหลบล่มไปแล้ว
นี่มันลบนึกว่าลบ
กูว่าไอ้คนเหี้ยอยู่ดีบอกว่าล่มลื่นมาอ๋อหลบล่มหรือเปล่าไม่ใช่
เดี๋ยวไปข้อที่4ค่ะ
ประโยคที่สี่ อย่ามาแล่งเราเล่าเราอัน ไม่ใช่เผือนโบสู้นะ
อ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึง
โบโซมาอีกอะ
ประโยคที่สี่นะเดี๋ยวเสียงบนด้วยเอาคะแนน1คะแนนถูกคำว่าประโยคที่สี่
นี่
โอเคหนึ่งสองสาม อุ้ย อ่ะเริ่มที่พี่บอมก่อนบอมเขียนว่า
อย่ามาพูดหมานะไม่ใช่เพื่อนเล่นพวกมึงนะ
อ้าวเหี้ยมาหมากันหมดเลย อย่ามาพูดมั่วๆนะไม่ใช่เพื่อนเล่น
อย่ามาพูดมาหมานะไม่ใช่เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิทมายังไงวะ
เฉลยนะครับอย่ามาพูดพล่อยๆไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ ถือว่าถูก
ไอ้เหี้ยตอนแรกผมจะเขียนค่อยๆแล้วอย่าค่อยๆแต่กลัวแบบเขาไม่ใช่คำนี้
ก็คือ ข้อนี้พี่บอมกับพี่อาร์ตได้1คะแนน
อ้าว
พี่เฟรมหนึ่งเหรอ
อย่ามาพูดหมาหมาได้ไหม
อันนี้ก็อย่าหัวหมา
อ๋อมาหมาก็ได้ไม่ของผมเป็นนี่ไงไม่ใช่เพื่อนเล่นไง
อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเหมือนกันแต่มีมาหมาของไอ้อาร์ต
ไม่ใช่เพื่อนสนิท
สนิทด้วย
มาหมาอ้าวที่โอ้โหคุณคะแนนเฮ้ยกรรมการกูไม่เล่นแล้วนะเกมอ่ะวันหลังอ่ะถ้าให้คะแนนแบบเนี้ย
นี่ไงผมมีเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเล่นไงอันนี้เป๊ะ
กูหมาหมาไงเขาก็หมาหมา
หมาหมาผิดไง
นี่
หมาหมาผิด
กู
มา
แล้วก็สนิทผิด
ไม่เจ็บอ้าว กูไม่ได้เพื่อนเหมือนกันเอาเดี๋ยวกูเลิกเล่นเกมหน้านะ
ไม่รู้กูบวก แล้วกูบวกแล้วกูลบแล้ว <laughs> บนกระดานกูลบแล้วกูได้หนึ่งคะแนน
อ่ะ ข้อนี้ถือว่าให้1คะแนนทุกคนเพราะว่าความหมายเดียวกัน
แค่นั้น
โอเคแต่จริงๆมันคือได้ใช่ไหมได้หมดเลยใช่ไหมโอเค
โอเค ได้ ไปกันข้อที่5ค่ะ
ประโยคที่ห้า แล้วปูดไม่รู้เรื่องอย่าไปก้าวไปแก่มันตาเดี๋ยวมันอีครบเอา
อีงบอีงบ
โอ้โหเย็ดน่ากูเอากูมาปวดหัวทำไมเนี่ย
เดี๋ยวมันอีงบเดี๋ยวมันอีงบเอานะ
จำได้สองคำไว้อันหลังจำไม่ได้แล้ว
ยอมเสร็จละ
โอเค1 2 3
จำอันหลังไม่ได้
อีงบ มึงยกอีงบมาทำเหี้ยอะไร
จำได้แค่ อันสองอันสามอันหนึ่งอันสองอันสามไม่ได้
มึงยกอีงบมาเนี่ยเขาให้แปลไอ้อามึงก่อนเลยล่ะ
เดี๋ยวเล่นไม่รู้เรื่องเดี๋ยวมันจะกัดเอานะยิงง
อย่าไปแย่มันนะมันดุนะระวังมันกัด
เฮ้ยถ้าไปทางนั้นนะถ้าพูดไม่รู้เรื่องอย่าเข้าไปยุ่งเดี๋ยวมันตบเอานะ
เออว่ะเฮ้ยงบตบได้อยู่นะ
เฉลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดอย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยวมันจะกัด
อ้าวระวังมันจะกัด
เฮ้ย
นี่ไงเดี๋ยวจะกัดเอาเนี่ย ยิงงบ <laughs> ไม่รู้อะไร
ของพี่บอมได้ไหมของพี่เฟรมกับพี่อาร์ตอะ
ของพี่น่าจะไม่ได้ฮะ
ได้อยู่แล้ว
ของเฟรมมาได้แต่คนอื่นไม่ได้
ได้ อ่ะ
เอานี่ไงเดี๋ยวมันจะกัดอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวมันจะกัด
อ๋อ
เออ
เฟรมนำว่ะ
งั้นพี่เฟรม1คะแนนพี่อาร์ต0คะแนนพี่บอม1คะแนน
โหคำแม่ง
เอาก็ถูกหนึ่งคำไม่ได้เหรอก็ได้ดิ
มึง เกี่ยวนิดนึงก็เอาเนาะ
ข้อที่6ค่ะ
ประโยคที่หก โบ้ซัว เป็นบันปือกันนะนั่น ทำตัวไม่โลวันนะ
โบโซ่คืออะไรนะไอ้เหี้ย
ซามานไง
ยึกยักยึกยัก
เอาผมก่อนพวกนายเป็นเพื่อนกันทั้งนั้นทำตัวไม่รู้เรื่อง
ของผมพวกมึงทำตัวอย่างนี้นะเป็นไรไม่รู้ด้วย
อะไรอะไรเลย
ของผมพวกมึงเป็นเหมือนกันหมดทำตัวไปวันๆ
เฉลยนะครับพวกแกเป็นอะไรกันไปแล้วดูสติไม่สมประกอบเลย
ไม่ตรงสักคน
ไอ้เหี้ย ไม่ได้ถูกเลย
ความหมายไม่ได้เลยใช่
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
โอ
ข้อ้นี้ถือว่าสูงทุกคน
ไอ้อาใกล้เคียงอยู่เป็นไรไม่รู้ด้วย
เป็นไรไม่รู้ด้วย
ข้อ7ค่ะ
ประโยคที่7คิดว่าล่อคิดว่าลอยตัวตัวไหม
อ่า
อ๋ออย่างนี้ง่าย
หนึ่งสอง
ใช่ป่ะ
เฮ้ยถือว่าไปกันไป
อ่ะ
ใช่ป่ะ
พี่เป็น
คิดว่าหล่อคิดว่าเท่ตัวตัวไหม
อ่ายัด
อ่าคิด
คิดว่าหล่อคิดว่าเฟี้ยวตัวตัวไหม
เฟี้ยวกับเท่เหมือนกัน
เหมือนกันคิดว่าหล่อคิดว่าเฟี้ยวตัวตัวไหม
เฉลยค่ะ
คิดว่าดูดีคิดว่าเจ๋งเหรอตัวตัวกันไหม
ก็ได้อยู่ใช่ไหม
ได้ได้ได้
แต่ว่าข้อนี้ได้
ได้ เท่เฟี้ยวเจ๋งได้หมด
อ่า
ข้อสุดท้ายค่ะ
ประโยคที่8เราชอบสู้นานแล้วนี่ ต่อได้สู้เป็นแฟนเราอะ
ง่ายอันเนี้ยชิล นี่ ชิลอันเนี้ย อันนี้ไอ้อ้วนพูดบ่อย
พี่บอมก่อน
เราชอบเธอนานแล้วอยากได้เธอไปเป็นแฟน
ของผมเราชอบเธอนานแล้วเมื่อไหร่เธอจะเป็นแฟนเรา
ของผมเราชอบเธอนานแล้วอยากให้เธอมาเป็นแฟน
เฉลยนะครับฉันแอบมองเธอมานานแล้วเมื่อไหร่จะมาตกลงคบกัน
อ่ะเฉลย แต่ว่าความหมายเดียวกัน
ความหมาย
ความหมาย
อ่
เดียวกัน
เดียวกัน
า
เท่ากับว่าข้อนี้ก็จะได้1คะแนน
อ่า
เฮ้ย
อะไร
เสมอ
เสมอหมดเลย
เสมอหมดเลย
มีอีกสอง
มีสองข้อ
ข้อ
เอาคืนนับ
โอ้ยไข่มันมาเก่งนะจะได้จบจบ
เสมอหมด
อ่ะข้อที่9ค่ะ
ประโยคที่9โอ้นอนเหรอเด้ ยอบนอนเดียวกัน
อะไรวะ
ไม่พูดดีๆวะ มุ่งเลยดีกว่า
พี่อาร์ตก่อน
ง่วงนอนแล้วนะนอนห้องเดียวกัน
<laughs> นี่รอซื้อแกล้งข่าวด้วย
พี่เฟรมค่ะ
ง่วงนอนแล้วเดี๋ยวจะไปนอนกัน
ง่วงนอนแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปนอนกัน
เฉลย
เฉลยนะครับง่วงนอนแล้วเนี่ยของีบสักเดี๋ยว
ได้แค่ง่วงนอนแล้วมึง
ข้อนี้แค่ให้1คะแนนเพราะว่ามันความหมายใกล้เคียงกันแต่ว่าไม่ได้ถูก 100%
ข้างบนน่าจะถูกกันหมดแต่ข้างล่าง
เอาแล้วนอนห้องเดียวกันนี่ก็ได้เหรอ
อันนี้ไม่ควรได้นะ
ไอ้นอนห้องเดียวกันเนี่ย
อันนี้คือจะให้กูโดนทำโทษแล้วไม่ได้
ไม่ใช่เพราะอะไร นอนอะไรนอนห้องเดียวกันไม่ใช่อันนี้คือจะไป
อันนี้ถือว่าผิด
ก็คือมันก็ไปนอนอันนี้มันก็ไปนอนอันนี้มันก็ไปนอนจะเอาอะไรฮะ
งีบ คุณแลนะอะไรขนาดอะไร
เหมือนกันเดี๋ยวไปนอนกันก็คือเดี๋ยวไปงีบอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะไปนอนกันใช่ แต่อันนี้อะไรนอนห้องเดียวกัน
นอนห้องเดียวกันเนี่ย
ไม่เจอ
มันก็ไปนอนเหมือนกัน
ไอ้ประโยคหลังมันคือขอไปงีบเองไม่ได้ไปชวนคนอื่น
จบ
เออ
ก็ได้เลย
จะให้กูโดนได้แหละไอ้เหี้ยข้อก่อนหน้ากูว่ากูก็
พี่อาร์ตไม่ได้ใช่ไหม
ถูกครึ่ง
ไม่ละไม่มีใคร
ข้อนี้ถ้าตอบถูกหรือว่าใกล้เคียงคือแคทให้เลย2-3คะแนน
อ่า
ความหมายนะ
ความหมายใช่ถ้าใกล้เคียงก็ไปเลย
ให้แล้วตัดสินเลยเพราะว่าใคร
เอออ่า
เออ
โอเค
ใครแย่สุด
ใครแย่สุดก็คือแพ้จบ
ใช่เพราะมันเสมอกันอยู่แล้ว
ได้
งั้นกูโฟกัส
ครับ
ประโยคที่10ไอ้หนุ่ยเอาว่าไอ้ปีตีดิโยนไอ้ควร
เดี๋ยวเพิ่งนะ
ไม่ได้ไง
เอาอะไร
ผมบล็อกก่อนเลยผมบล็อกก่อนเลย มองของกูแล้วยิ้มสิมองกูแล้วยิ้มสิกรรมการไม่ใช่ป่ะนี่กูอ่านสีหน้าอยู่นะแม่งหลบตาใส่กูว่ากูแตกแล้ว ทรงนี้แล้วก็
เดี๋ยวเพิ่ง
โอเคโอเค
เฮ้ยอะไรวะเอาวัก นี่อะไรวะ วักข้าว
อ่ะ โก้หนึ่งสองสาม พี่บอมก่อน
ไอ้น้องเอามีดให้พี่ทีดิอยู่ในครัวนั่น
ไอ้เหี้ยตอนแรกกูจะแปลแบบไอ้มี่เหมือนกัน
อ่าพี่อาร์ตค่ะ
ไอ้น้องเอาช้อนให้พี่ทีอย่ากลัว
เอาดิไม่มีดก็ช้อนเลยไอ้เฮียตายเนี่ย
ไอ้น้องเอาข้าวให้พี่ดีๆอยู่ในครัว
อ่ะ มีดช้อนข้าว
เดี๋ยวคำนั้นคืออะไรวักใช่ไหมเอาวักให้พี่ที
เออ เออ
ตักอะไรตัก
วัก
ตักข้าว
อะไร ตักอะไร
ถ้าตักข้าวกูถูก
อ๋อไอ้น้องตักข้าวให้พี่ที
ตักข้าวเหรอ
อ่าพี่เลิฟเฉลยค่ะ
เนี่ย
น้องชายไปหยิบทัพพีมาให้พี่หน่อยอยู่ในครัว
เอ้าอย่างนี้ยังไงอย่างนี้มันตัดสินได้นะครับ
อ๋ อ
ไม่ครับทัพพีไม่อันนี้เอาข้าว
ทั พพีแม่งคล้องกับข้าวไม่ใช่หมายถึงอันนี้มันต้อง
ของ ไม่เกี่ยว
เป็นคำของจอง
ไม่ใช่เอามันต้องมีคนผิดแล้วมันต้องมีความแย่สุด
อ๋อถ้างั้นถ้าเอาของจองใช่ไหมอันนี้ไปเอาข้าวก็คือเกี่ยวกับทัพพี
ช้อน
ช้อนเอามากินข้าว
ถูกต้อง
มีดเฮ้ยเกี่ยวกับข้าว
เฮ้ย
เอาไม่เกี่ยว
ข้าวหันมีดเหรอเฮ้ยมีดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่ะ ข้าวมาไง ข้าวมาไง
เอามาจาก
เคียว
เกี่
ข้าว
ยวมา ไอตัวเคียวคมๆมาจากมีดไอ้เหี้ยได้หมดอันนี้ได้หมดไอ้เหี้ยเกี่ยวหมด
เคียวกับมีด
เอาแล้วแต่เอาคุณ
ไม่เอาจริงถ้าเกิดว่าถ้าให้ผมเป็นคนตัดสินนะไออาร์ตถูกคนเดียว
ไม่มันต้องมีคนคนเดียว
เพราะ ทับพี่กับช้อนอ่ะ
อ๋อแล้วพี่กับช้อน
คือ
ใช่
มันแบบ
อันเนี้ยได้สุด
อันนี้ให้หาที่ทุเรศสุดป่ะหรือว่าไง
กับข้าว
ทุเรศสุดก็ต้องพูดก่อนยังไงทุเรศสุด เขาพูดอยู่เอาทุเรศสุดแย่สุดเขาพูดอยู่
ไม่ ไม่ได้
ไปครับ
เฮ้ยแต่มันทุเรศสองคนก็ทุเรศสองคนดิ
แต่ ไม่ทุเรศสุดก็พูดดูกติกาถูกไหมครับย้อนดูได้
อันนี้คือผมแย่สุดเลยนะ
เขียนแย่สุด
ไม่เกี่ยวกับครัว
มีแต่มันไม่ค่อยคล้อง
กูอะวัดใจอยู่ว่าไปหยิบอ่ะ
แล้วทุกคนอ่ะเว้นคำว่าวักไว้กันหมดเลยรอเติมว่าหยิบอะไร
ใช่คือตอนแรกผมเขียนมีดนะพี่บอลแล้วผมก็ลบ
เออ อืมตอนแรกแบบวัด
แล้วก็คิดว่าครัวเนี่ยพี่เลิฟมันต้องใช้น้องไปหยิบอะไรในครัว
อะไรเงี้ย
เออ
ข้าวกับข้าวหรือว่าจานหรืออะไรอย่างเงี้ยหม้อ
กำลังคิดอยู่ว่าครัวมันหยิบอะไรได้บ้างวะวักก็หรือว่าคับหรือเปล่าอาจจะแบบแสลงมาจากภาษาอังกฤษเอาวักเอาคับให้พี่ดี
ไม่ คือพี่แบบว่าวัดคือแบบวัดแบบว่าเออ นี่เฮียเอามาวัดเลย
โอเค
ไอ้เฮียเอ้ย
อ่า
ถือว่ายากนะ
ถ้าพี่อยู่ในครัวก็ดีอยู่แล้วไปหยิบออกมาทำไม
อ่ะนี่เรามาทำโทษผู้แพ้นะ
ครับผม
ไม่เฟียวนะคุณอ่ะภาษาใต้ไปเรียนมาใหม่นะ
แม่งเฉือนกันแค่คำเดียวจริงๆ
อ่ะเดี๋ยวนับห้าเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามสี่ห้าโอเคไหมคะแล้วก็หมดเวลาแล้วในแชทบอก
อ๋อโอเค
อ่า
พร้อมนะคะหนึ่งสองสามเริ่มเลยค่ะ หนึ่ สอง
ตาใต้ตาหน่อยนะพี่ชาย
สาม
ช่วงนี้นอนดึกซะด้วย
สี่
เด็กพังไง
ห้า
เรียบร้อยครับ
นี่มาแบบเวแบบ horror
แล้วเดี๋ยวกูรอดูนะคอนเทนต์ต่อไปนะถ้าไม่เลอะไม่เปื้อนไม่อะไรนะ
อ๋อ
โอเค
ให้ชมกันเอง
เอ้ย
เออ
อาจารย์เนี้ยคารวะอาจารย์เนี้ยกูบอกเลย
อ่ะคุณปิดรายการเลยคุณมงคล
อ่ะ ก็ถือว่าจริงๆถือว่ายาก
ยากครับ
ยากมาก
เราไม่คุ้นเคยดีกว่า
ใช่
อืม
คือถ้าแบบเป็นคนใต้หรือว่าเคยฟังหรือว่าอยู่กับคนใต้มาเขาอาจจะรู้สึกว่าคุ้นเคยแต่เราอ่ะเอาเท่าตรงๆอ่ะเราใช้แต่ภาษากลางกัน
อืม ใช่
อืม
อืม
คือมันไม่คุ้นจริงๆนะแต่ก็ถือว่ามีสีสัน
ใช่ยาก
ใช่ครับ
เราจะได้เรียนรู้ culture ของ
ถูกต้อง
การพูดหรืออะไรเงี้ยของภาคใต้ของภาคอื่นด้วยเดี๋ยวต้องรอดูต่อไปว่าในอนาคตจะมีเล่นวุ้นแปลภาษาของ
คนใต้ ใช่ใช่
มี
ภาษาอะไรอีก
เออ
อินเดีย
อินเดียโอ้โหเอาในไทยก่อนดีกว่า
อินเดีย เอาในไทยก่อน
โอเคฮะ
นะวันนี้ก็ประมาณนี้
ยังไง ฝากด้วยกด
ครับ
ใช่
ติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับผมยังไงขอบคุณมากครั
ขอบคุณคร
บบ๊ายบัาย
บ
อะไรครับ
ติดตามไงบาร์ติดตาม
อ๋อ
ตามนิ้วด้วย
เจอกัน
เจอกันครับ